โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อภิทานังวรังคันธัง
สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทา
มิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโม
วันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถรัง
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ทีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส